สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศหน้าแปลงนะคะ ช่วงเย็นนะคะ ตอนนี้ตุ๊กอยู่ที่คลอง 22 องครักษ์นครนายกนะคะ เฟสชิดติดถนนลาดยางนะคะ หลังจากที่เราเปิดให้จองนะคะ ตอนนี้นะคะมีแปลงที่ขายไปแล้วนะคะ ก็คือแปลง P5 P6 และ P9 นะคะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ เราขายไปแล้วทั้งหมด 3 แปลงนะคะ แปลงละ 600 600 แล้วก็ 400 ตารางวานะคะ และตอนนี้เราก็ยังมีแปลงที่ว่างนะคะ ก็คือแปลง P7 400 ตารางวา P8 400 ตารางวานะคะ ตารางวาละ 2,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแปลงที่ว่างแปลง P10 P11 P12 P13 P14 นะคะ แปลงละ 400 ตารางวา ราคาตารางวาละ 2,900 บาทนะคะ อยู่ชิดติดถนนลาดยางนะคะ ข้างหน้าเป็นวิวท้องทุ่งนานะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือแปลงที่ว่างนะคะ และช่วงที่ตุ๊กยืนรีวิวอยู่นี้คือช่วงเย็นนะคะ อากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะ และด้านหลังของตุ๊กเนี่ยคือแปลงตัวอย่างนะคะ ที่ได้มีการขุดแปลงนะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้อยากได้ที่ดินขนาด 400 ตารางวาขนาดนี้นะคะ ที่อยู่ชิดติดถนนลาดยางก็ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 นะคะ สามารถจองได้ทันทีเลยนะคะ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ และสำหรับเฟสด้านในนะคะ เราก็ยังมีแปลงว่างนะคะ ก็คือแปลง A26 ข้างในนะคะ 721 ตารางวา ตารางวาละ 1,900 บาทนะคะ ยังว่างนะคะ ถือว่าเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ส่วนโซน C นะคะ ตอนนี้แปลงที่ยังว่างก็มี 45 46 47 48 นะคะ เนื้อที่แปลงละ 400 ตารางวาเช่นกันค่ะ ตารางวาละ 1,900 บาทนะคะสำหรับโซนด้านในนะคะ และโซน E ค่ะก็ยังมีแปลงที่ว่างก็คือ E 31นะคะ เนื้อที่ 401 ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ 1,900 บาทค่ะ สามารถที่จะออกแบบแปลงแต่งแปลงแบบนี้ได้เลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นวิวท้องทุ่งนานะคะ มีวัวด้วยนะคะ แล้วข้างหน้าเนี่ยเป็นถนนลาดยางนะคะสำหรับโซนชิดติดถนนลาดยางนี้ขายตารางวาละ 2,900 บาทนะคะเนี่ยค่ะ หน้าแปลงนี้จะมีต้นไม้นะคะ เนี่ย ถ้าเรามาชมแปลงนะคะ โซนด้านหน้าเห็นไหมคะ จะเป็นแนวของต้นไม้เลยค่ะ ท้ายแปลงนะคะก็จะเป็นลำรางนะคะ มีน้ำเพื่อการเกษตร ตลอดทั้งปีนะคะ ท้ายแปลงอยู่ติดน้ำทุกแปลงเลยนะคะ เดี๋ยวพอน้ำตกตะกอนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นน้ำเนี่ยเป็นสีเขียวมรกตนะคะ แต่อันนี้เราเพิ่งนำน้ำเข้านะคะ สีมันก็ยังไม่ได้ตกตะกอนมากนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะเป็นสีเขียวมรกตนะคะน้ำสวยมากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินของ 22 องครักษ์นครนายกนะคะ ท่านใดชื่นชอบอยากทำโคกหนองนาโมเดลอยากมีบ้านสวนนะคะ อยู่ใกล้กับวัดปากคลองพระอาจารย์ โรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ ใกล้ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ แล้วก็ใกล้ความเจริญที่ จะมีมหาวิทยาลัยในอนาคตที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเนื้อที่กว่า 900 ไร่ในอนาคตถือว่าใกล้มากๆเลยนะคะ และจุดนี้ที่เราขายไปเป็นร้อยๆไร่เนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งพูลวิลล่า มีทั้งคาเฟ่นะคะ มีทั้งบ้านพักตากอากาศ มีโคกหนองนาโมเดลนะคะ ถือว่าจุดนี้อนาคตอีก 5 ปีเนี่ยมีแต่ความเจริญแน่นอนนะคะ แล้วก็ไหนจะเส้นทางทางด่วนฉลองรัชวงแหวนรอบที่3เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าไม่ไกลนะคะ จุดนี้ห่างจากแยกองครักษ์ประมาณ 18 กิโลเมตรนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ข้าม ลาดยางไปนั้นคือคลอง 22 นะคะ เพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจเลยค่ะ จองได้ทันทีเลยนะคะ ตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณช้าคุณอาจจะพลาดนะคะ แล้วทักมาโทรมานะคะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ สวัสดีค่ะ